รอก่อนเถอะโกหัง การจับคู่ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีช่วยโกหังที่ถูกจับไปกลับมาให้ได้ หืม สัญญาณเตือน พลังต่อสู้เจ็ดร้อยสิบ อยู่ไหนนะ อะไรนะเจ้าเด็กนั่น น้อย พังเหรอ มีปฏิกิริยาตอบสนองอีกอย่าง พุ่งมาทางนี้ หนึ่ง สอง พลังต่อสู้สามร้อยยี่สิบสองกับสามร้อยสามสิบสี่ มาแล้ว พวกแกมาทำอะไรที่นี่เหรอ ก็แงอยู่แล้วก็มาเอาลูกคืนนะสิ ลูกชายฉันอยู่ไหน เอาไปซ่อนไว้ที่ไหน ร้องงองแงหนวกหูเลยขังไว้ที่นั่นก็เท่านั้นเองนะ แต่ว่าอย่าบอกนะว่าถ้าเขามาสองคนจะเอาชนะได้เป็นการคำนวณโง่ๆนี่แหละที่เรียกว่าไม่รู้จักประมาณตน ความอับอายของตระกูลเรา จงตายซะเถอะ เอาของขวัญนี่ไปซะ เฮ้อ พลังแค่นั้นไม่เอาเป็นพรรคพวกแล้วล่ะ เอามาก็เป็นตัวถ่วงซะเปล่าๆเข้ามาเลยเมื่อไรก็ได้ เลิกเล่นแค่นี้ได้แล้ว <laughs> หลุมสองจะได้แค่นี้ก็ไม่เรียกว่าการสู้หรอก อุตส่าห์เตือนไม่ฟังอย่างนี้จะพวกโง่เอ้ย ตายซะเถอะนะ เฮ้ยน้อยนี่แก ก่อนที่พวกแกจะตายก็จะขอบอกอะไรดีๆให้ฟังละกัน นอกจากข้าแล้วชาวไซยาสองคนที่เหลือรอดอยู่มีพลังต่อสู้เหนือกว่าข้ามากนัก ซุนโกคู เจ้าไม่มีท่าไม้ตายใหม่ๆที่เก็บไว้บ้างเลยหรือไงกันน่ะ <laughs> พูดตามตรงนะ ไม่มีอ่ะ ชิ ข้าอุตส่าห์ตั้งใจฝึกวิชาคิดค้นท่าใหม่ขึ้นมา จริงเหรอ วางแผนยังไงก็เปล่าประโยชน์ รีบๆตายไปซะจะสบายใจกว่านะ แต่ว่าท่านั้น ใช้เวลาในการสะสมพลัง ระวังนั้นเจ้าต้องสู้กับหมอนั่นตามลำพังหยุดการเคลื่อนไหวของมันเอาไว้ เข้าใจแล้ว ลองหยุดมันหน่อยดูละกัน อึดให้เต็มที่ก็แล้วกัน ระเบิดลำแสงมัน ดื้อด้านกันซะจริงๆ ไปปรึกษากันมาหรือว่าใครจะโดนเก็บก่อนกันนะฮะ ใครจะไปยอมกันเล่า เลิกเล่นได้แล้วตายซะ เอาไปกินซะ รอหน่อยนะโกหัง พ่อจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ละ <laughs> พูดอะไรไม่เข้าท่า จะไปช่วยอะไรแล้วเดี๋ยวแกก็ตายอยู่แล้วนี่นะฮะ <laughs> เฮือ เลิกเล่นแค่นี้ได้แล้ว เอาไปกินซะ เลิกเล่นแค่นี้เถอะ เลิกเล่นแค่นี้เถอะ เลิกเล่นกันได้แล้ว ตายซะ ฮะ พลังต่อสู้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ พลังยุทธทั้งหมดรวมกันไว้ที่ปลายนิ้ว น้อยเจ้าพวกนี้คุมพลังได้ตามใจชอบงั้นหรือ ประมาทไปหน่อย จับทางได้แล้ว กกกแก เมื่อไหร่กัน ทำได้ดีมากโกคู่จับหางมันไว้ให้แน่นๆเลย ยอมแล้ว ฉันจะวางมือจากดาวดวงนี้แล้วไปเงียบๆก็ได้อย่าไปเชื่อมันนะซุนโกคู่ มันแค่พูดมั่วๆเอาตัวรอดไปอย่างนั้นนั่นละ ขอร้องเถอะ เชื่อเถอะน้องชาย เออเออ คาคารอตเชื่อพี่เถอะ เออ เออ คนซื่อซ่าอย่างนายเนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆนะไม่น่าเชื่อว่าจะถูกหลอกเอาง่ายๆต่อให้เป็นน้องชายฉันก็ไม่ลังเลที่จะฆ่าหรอกเฮ้อ เออ นั่นแหละแบบนั้นทรมานเข้าไปใกล้ตายแล้ว <laughs> ต่อไปก็แกนั่นแหละ เฮ้ย เท่านี้ก็เสี่ยงได้แล้ว เฮ้ย <laughs>
อย่ารังแกคุณพ่อนะ
เจ้าเด็กนั้น เออตายซะ เอ้ย แก ยังมีพลังเหลืออยู่อีกเหรอ พิกโกโล รีบใช้ท่านั้นแล้ว เฮ้ยเออ เออระเบิดลำแสงมัน เฮ้อ เออเออ